อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฝ้ายพีรยาค่ะ
โยโกะอาภัสรา
อ่า อวยพรปีใหม่
ค่ะ แล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะฝ้ายขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆ สิ่งใดที่ไม่ดี ก็ขอให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่า คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ ๆ ด้วยปีใหม่นะคะ
อ่าโยโกะ
ค่ะก็อ่าสุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ happy happy นะคะ
พูด ดังๆอ่า
อ๋อที่สำคัญร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะคะ
อ่า แล้วมีอะไรอยากอวยพรให้น้องไหม
ก็ถ้าสำหรับโยพี่ขอให้โยสุขภาพแข็งแรงอันดับแรกเลยขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นเด็กดีแบบนี้ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักนะคะ แล้วก็ขอให้ มีแต่ความสุข มีรอยยิ้มในทุกๆวัน ได้อยู่กับพี่เป็นนาน
ค่ะ ก็ของโยก็ขอให้พี่ฝ้ายเล่นกับยูเยอะๆนานๆแล้วก็มีเวลาให้ยูเยอะๆมีเวลาพายูไปกินขนมเยอะๆขอให้พี่ฝ้ายรวยๆมีงานเยอะๆแล้วก็เอาขนมมาเลี้ยงยู
อ่า
ๆค่ะค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
น่ารักมากลูก สวัสดีปีใหม่เช่นกันจ้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ